อันนี้ เรือนหอ เรือนหอจ้า เรือนหออยู่ผู้เดียว เรือนหอหอผู้เดียว ฝนไม่ตกเร่งสร้างใช่ครับทุกอย่างน่าจะจบก่อนฝนอยู่ ทุกอย่างงาน ที่มันอยู่กับฝนไม่ได้อะน่าจะจบก่อนฝนอยู่ สวัสดีครับผม เริ่มแล้วบอกเฮ้า
เริ่มแล้วกำลังจอเก็บแล้วครับลงเก็บแล้ว
ต้นไม้เพิ่นเอาไปบ่ล่ะ เอาไปใช้ต้นไม้นะ
ต้นไม้ไอ้ยายซิมเพิ่นขอก็เลยสิให้ยายซิม
เจซิม
ครับ ว่าที่เขาสิให้แกแล้วล่ะ
เราหลวด ไข่กับไม่ได้ไข่กับไม่ได้เอาดอก
ครับ
ไข่กับไม่ได้เอาดอก สวัสดีครับ
ขายก็จะไปขายใส่บ่รู้จักหมองขาย
เอา มองสวิตตินี่
อันนี้ ครับช่องระบายอากาศข้างใน
ปีดีเด้อมันสิมีอันนั้นเข้าไปอยู่เด้อ
มัน ผมสิเฮ็ดเป็นไอ้กระจกแล้วก็เป็นไอ้คล้ายๆบ้านสิ่งนะครับเฮ็ดให้ลมมันออก
แต่มีอันตะไคร้บ่
มีครับมีมุ้งลวดข้างใน
ตรงมีได้ว่าไงมันเสีย
มีครับมี
เซอร์วิส ระบายอากาศ
ระบายอากาศจะมีสี่รู
ย่านตะงูเหรอเขาไปอยู่ฮะ
บ่เขาครับเพราะว่าเฮ็ดกระจกนี่ครับเขาใส่กระจก
เรือนหอรอรัก รอคนที่ใช่ อันนี้ทำรั้ว พี่น้องเฮ็ดรั้ว เฮ็ดหัว มันอาจจะถมหน่อยนี่มึงส่ง อ้างว่า จะถมดินไหม ว่าจะถมดิน
อ๋อ
มีอันบ่ มีเบอร์ขายดินบ่
รถดินบ่ รถดินมีอยู่ครับ แต่ว่ายายซิมเราเอามาไอ้คันละ600กว่าบาท
กับบ่แท่งแต่ว่าเขาเอาอะไรเขาจะมาลดราคาให้เขาอยู่ติ
ก็สิบ่ลดอยู่บ่ครับ
พอจะถมขึ้นไปแล้วนี่
ถมก่อนเลยบอดกันบ่ถมนี่
ซับซ่าพานฝนนี่
เขาเฮ็ดหัวเวลาสิเอาเข้าลำบากบ่มีทางเข้าทางหลัง
ถมรถซับซ่ามันหนาวนี่มันบ่มีนั่น
ครับ
ค่าสั้นเอาเบอร์มาให้ข่อยหรือว่าจะจังไดประสานให้ข่อยเนี่ย
ได้ผมไลน์
มันต้องใช้จักขั้นนะครับมาเบิ่ง
โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปหายายซิมครับมีเบอร์เพิ่นอยู่
ถมได้เลยเริ่ม
ครับ
ให้เขามาไล่ให้เขาเขียวซ้ำซ่าบ้านได้เขียนหัวนี่
คือสั่งมาเลยเนาะบ่เนาะ
เมียน
ครับ
แม่นบ่สั่นจะว่า
โอเค ครับ
ซ้ำซ่าบ้านได้กว่าขึ้นนะมันจะเข้ายาก
แล้วผมสิเก็บบิลให้
มันไม่มีหม่องเขาดิ
แม่นแม่นครับผมก็ว่าอยู่ มันจากรถรู้สึกว่า
กสิบ่หลายแห้งดอกแต่ว่ากสิหลายอยู่ ให้มันซ้ำนี่ให้มันซ้ำนี่ติซ้ำกันบ่
ทม ครับให้มันเริ่มจากทานี่ก็ได้มั้งบัดนี้ระยะนี้
อืม ทมรถทมไป ทมไปข้างในอันพร้อมนั่นทมไปข้างในอัน
ครับครับครับเดี๋ยวจะเอารถ
สะพานอันพร้อมนั่น
มันต้องใส่รถไถด้านนำ
อืม
เดี๋ยว
โอเคเด้อนะมัน
ให้
เจ้ามีอันนี้ข่อยบ่มีอันนี้ข่อยอยู่เนาะ
มีไล่บอสอยู่
เออเจ้าจัง
มีเบอร์บ่มีเบอร์บอส
เอาเบอร์มาเอาเบอร์ข่อยกดให้มา
ครับ เบอร์ผมโทรเข้าไปแล้วบอส
ครับผม โทรมาโหลดมันเข้าอยู่ดอก
ไปหายากินจะเข้ากัน
บอกแล้วว่าขอราคาพิเศษ <laughs> ถมหลายอยู่ ปาดขั้น600แต่ซุมือนี่ก็ได้เนาะขี้ดิน
680
อืม สีถมพี่น้องสีถมสารข้างหลังนี่ หลังเฮี้ยนข่อยนี่ จะถมตรงนี้หมดเลย อันนี้แดนเราหลักเรา แดนกับหลัก <coughs> ถมหลังบ้าน ของผมมันสุดนี่ไง ผมมันสุดนี่ เห็นไหมเห็นรั้วไหม สุดไปถึงนู่น จากเสานี่ไปถึงนู่น เขาถมเหมาบ่มันบอกเหมาได้บ่นี่เหมามันเต็มนี่ ถมเหมาหลดตัวมันเต็มเนาะ มันเต็ม ไปหาเพื่อนบ้านก่อน หลังบ้านหลังบ้านพยานฟินแลนด์ เจ๊สวัสดีครับ
ครับ
พอจะถามมองอันรถถมดินไหม
เออเดี๋ยวแม่บอกผู้ใหญ่ให้ไหมบอกพี่แกเย็น
ใครนะ
เนี่ยมันแพงเพราะรถดินมันอยู่ ชุมแพ
เหรอ
ให้แม่ก็ลง680เนี่ยดำพร้อมอ่ะ
อืม
อืม ปีที่แล้ว650แกบอกว่าตอนนี้มันอยู่ไกล ก็เออเข้าใจเพราะดินบ้านเราไม่มีแล้วแกบอก
เหรอ
ขับคันหนึ่งขับ50 นาทีอ่ะ รถคันหนึ่ง
ปื๊ดคือด่วนแท้
เอาก็ นั่นเนาะ
ไม่ใช่เต็มไงบ้าหลักค่าหาเสียที่ ถมจักมือจะสิเต็มนี่
ล
ได้เขามีเยอะ
องโทษลองเถียเพิ่นอาจจะมี
อ๋อเขามีเยอะ
เขามีเยอะ
แถวนี้
อืม
100 คันเขายังลงไปวันเดียวอ่ะ
โอเค
วันที่แล้วเขาลง100อ่ะ100 คันอ่ะลงวันเดียวจบอ่ะเขาบอกวันนั้นเกือบตายเขาบอก
โอ้นายจะทันเลย เอาผมเห็นรถดินแลนอยู่ตรงทางนี้ของบริษัทไหน
แล้วก็มีผู้ใหญ่สั่งคนที่ขับรถไอ้เนี่ยน่ะอีกคันนึง
ครับผมเห็นแลนวิ่งอยู่นี่
ราคา ราคาเท่ากันถามแกแล้วเพราะว่าน่าจะเป็นรถดินที่เดียวกันอ่ะ68เหมือนกันข้างแรกบอกอู้ไม่ได้แล้วเด้อเจ้65มันอยู่ไกล <laughs> ภาษาว่าเจ้าของแกแหละก็เลยเอาคนในหมู่บ้านดีกว่า
เพิ่นบ่เหมาติเพิ่นเหมาวันนี้รับเหมาวะ
แล้วคุยกันเอง
เดี๋ยวลองคุยเมาให้เมาเลย
เหมาหน่ะจังปลอดภัยจังเต็มดี
ครับเป็นเมา
เออ
เดี๋ยวเอาเบอร์ให้
หรือว่าเอาเบอร์พ่อ
บอสคุยเอาก็ได้ตัวหรือจะได้
สั่งมีเบอร์อยู่
ฮะ
เดี๋ยวจะให้ผมคุยให้หรือบอสจะคุยเองแบบเมานี่เราจักบาทเนี่ยประมาณนี้นะ
อันเจ้าเบอร์มาให้ก็ได้เดี๋ยวเจ้าส่งเบอร์มาให้ข่อยเด้อ
ครับ
ครับ
เบอร์ผมสอดไปหาบอสแล้ว
โอเค บอเบอร์เจ้าโอเคแต่ว่าหมายว่าหมายถึงว่าเบอร์ของคนขายดินนะ
โอ้ได้ครับบอสได้
เดี๋ยวเอาบ้านนี้หรือว่าบ้านพระนู่น มีสองเจ้า
เอาบ้านนี่ล่ะไกลๆเลยบ่ต้องเอาไกลเอาไกลๆเลย
อ๋อมันเร็วนี่ละ
เอาบอกมันไว้ๆนี่ไปซื้อเมาไปเลย เอาไปมาตีเมาเลยบาทเอาจากบาททั้งสูงระดับนั้นถ่ายระดับมาเลย
มันจะเปลี่ยนน้ำมันจะเฮ็ดยากถ้าทำรั้วขึ้นแล้วมันจะเอาดินเข้ายากไงเจ๊
ครับครับ
ไม่สูบน้ำออกก่อนล่ะ สูบลงตรงนี้ก็ได้เนี่ย มันจะประหยัดดินกว่า
มีน้ำนี่แหละมันยิ่งแน่นผมว่า
ผมมีน้ำอ่ะ แต่ว่าดินมันจะแน่น
เทน้ำมันมีน้ำดินมันแน่นเด้แต่บ่มีน้ำบ่แน่น
ดินมันแน่น ต้องเลือกเอา
แต่น้ำมันก็ไม่ลึกมากหรอก
บ่แค่นี้
ไม่ลึก ศอกเดียวเองเนี่ยเขาไม่เกินเข่าเอาอ่ะ
ถมแล้วมันจะได้แน่นๆมันจะได้แบบว่า นุ่มๆ
มันจะไม่ยุบ
จ้ะ
เขาโคตรเปลืองเลย ตอนนี้นั่นไง ตอนเนี้ยผมตัวหนูนั่นเองเนี่ยแม้ผมไปกระยุบได้กูได้กูจะหมดเนี่ย
มีน้ำมันแน่น
มันอิ่มน้ำไง
คำว่าการสูบออกกับมันเปลือง จากมาสูบออก น้ำมันสอก
นี่น้ำเขาทั้งนี้บอสมันมีท่ออยู่ระหว่างไอ้คลองน้ำครับเขามาผมไปอุดไว้แล้ว
แม่นบอ
ที่แรกก็บ่มีดอกเพราะน้ำมันมีท่อระบายน้ำไอ้อันเก่าของเขาเจ้าเนี่ยครับ
ท่อมันแตกดี นี่บอ
แม่นครับตรงนี้นะ ผมค้นหาเสาสนอตรงนี้
นี่บอท่อตัวนี้ตินี่
แม่นครับ
อันนี้คือน้ำอันนี้ท่อระบายเหรอ
แม่นท่อระบายมาจากไอ้คลองน้ำเข้ามานี่ ถ้าเกิดสิดูดผมว่าสิเอาไดโวมาดูดตรงนี้ออก
ดูดลวด
คนออกแล้วก็ดูดออกลงเลย เดี๋ยวผมจะกลับไปประชุมเจ้าไดโวมา
แล้วอนาคตล่ะมันจะเป็นไงมันก็น้ำไม่มาถ้าเราถมไม่มีใช่ไหม
บ่มีครับน้ำจะบ่เข้าเลย
ของเขาใส่ลาย
เรือของเฮากับเรือแค่ติด เสา แค่นั้นก็จบแล้วแล้วก็ เริ่มสีอะไรสีอะไรยังเลยครับ
สีมันเป็นสีออกจากเรียงๆยังหน่อยได้ของข่อย
งามอยู่เด้บอสเห็นเพิ่นท่าเทิงเห็นบ่บอสไปเบิ่งข้างหน้าไอ้มุกหน่อยๆเพิ่นท่าที่เป็นครับที่จริงแล้ว
ท่าหรอบ่
ออกครีมๆนิดนึง
โอ้ ฟังผู้พันในลงเสาเลยบ่ เราก็เดียวอย่างแล้วเราได้หัวแล้วได้หัวผู้เนาะ
ว่าเราดีใจคือหยังไงเราวะงูจังบ่เข้าไปในบ้านเราแล้ววะ
ป้าเฮาหากินเขา ใส่สีได้ไอ้สีแท้มันน่ะ
ข้างหน้าครับบอสไปเบิ่งข้างหน้าด้วย นั่นๆ แม่นครับคุณท่าเพื่อแล้ว
โอ
มาเบิ่งข้างหน้าบอส
้เฮาเทิงเนี่ยเห็นบ่
ครับ แม่ครับ มุกน้อยๆนั่น
โอ้เออ
นั่นล่ะ
งามเด้อ
สวยครับสวย
เหลืองอลาม ถามแม่น้องถามแม่น้องอะไรถามแม่น้อง สีจริงข้างบนอ่ะสีบ้านจริงคือสีข้างบนอ่ะสีเหลืองๆอ่ะ วันนี้มีงานอยู่ที่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น อันนั้นเป็นโซนเด็กน้อยอยู่ เด็กน้อยอยู่ข้างหน้าบอสอยู่ข้างหลัง เป็นหยังพอดี ตามหลักเนาะ ถ้าหัวหน้าอยู่ข้างหน้าลูกน้องอยู่หลังบ้านนี่สิ ย่ามขี่รถเข้าบ้านมันสิบ่ได้พาเด็กน้อยแต่ว่าหัวหน้าอยู่หลังนี่เห็นบ่ เด็กน้อยพนักงานออฟฟิศ อยู่ตรงนี้หมดเวลาผมขี่เข้าบ้านผมจะเห็นทุกอย่างไง จะเห็นเด็กน้อยว่านอนยังตื่นยังเกิดอะไรขึ้นสินะสิขี่ผ่านเขา ทำรั้ว มือนี้อยู่ใกล้บ้านเลยบอก วันนี้อยู่น้ำพองครับเล่นอยู่อำเภอน้ำพองจังหวัด นี่หอพักจ้า หอพักมีห้องน้ำส่วนตัว แต่ว่าแอร์ไม่ติดให้ มอเตอร์ไฟ มิเตอร์ไฟ มิเตอร์ไฟนี่กาสี มิเตอร์ไฟนี่ก็สิ <coughs> คืออย่างก่อน เก็บเงินแยกไผแยกมัน ใครอยากติดแอร์นอนด้วยกันสามคนนี่ นอนด้วยกันสามคนนี่ก็หารกันเลยค่าไฟ 800 900 ก็หารกันสามคน เปิดแอร์เข้าไป มันสิได้เสียบ่ แอร์มันไม่ค่อยได้นอน มันไม่ค่อยได้เสียหรอก มันจะไม่ค่อยได้นอน มันจะไม่ค่อยได้นอน